เนี่ย
อันนี้คือกระเจียว
นี่ ทางนี้ดอกใหญ่ครับ
ครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวเท้าความให้พี่น้องเราฟังหน่อยครับเฮีย เฮียมีความคิดยังไงถึงมาปลูกกระเจียวเนี่ยครับ
อ๋อกระเจียว มันเป็นนี่มาดูตรงนี้ มันเป็นของป่าหายากครับ
ครับ
เห็นไหมครับสวยไหมครับอวบเป็นของป่าหายากครับแล้วก็ แต่ก่อนอ่ะถ้าทานดอกกระเจียวต้องไปหาที่ป่าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเฮียโอได้มาปลูกที่นี่ในปีที่4นะฮะ
ครับผม ปีที่สี่
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เนี่ยดอกเนี่ยตีไปดอกละ2 บาท 3 บาทนะครับ
ดอกละ2 บาท 3 บาทเลย
ครับผมครับ
พืชชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าพืชเนาะเฮียเนาะ
พืชป่า
พืชป่าเนาะ
ผักป่าหายาก
พืชชนิดหนึ่งที่สามารถทำรายได้ได้อย่างดีเลยนะครับนี่
ครับ
ครับโอ้
เป็นพืชฤดูกาลครับ
ครับเป็นฤดูกาลเนาะ
ครับ
นี่ครับ ดอกละ2 บาท
ครับ
ครับผม7 ดอก 20
ครับผม
ครับผมอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาขึ้นห้างเลยใช่ไหมครับนี่
ขึ้นห้างครับขึ้นห้าง
ใครที่
แต่แถวบ้านเนี่ยเขาแย่งกันครับ
ครับคือไม่พอแล้ว
แย่งกันก็คือส่วนหนึ่งอะผมต้องขยักไว้ขายที่ห้างเพราะว่าที่ห้างเนี่ยมันเป็นตัวชูโรงซึ่งไม่มีใครมีครับ
ใช่ครับ
ซึ่งไม่มีใครมีแล้วก็
มีแต่ว่าน้อย
ครับ
ก็ไม่สามารถขึ้นห้างได้เนาะ
ของเฮียโอ๊ก็มี
ครับผม
กระเจียวที่ขึ้นชื่อแล้วก็ผักสาบครับผักสาบผมปลูกหลังบ้านครับ
ผักสาบเนาะ ครับผมเดี๋ยวก็รอเขาไปดูผักสาบอีกทีนึงเนาะเฮียเนาะ
ครับเดี๋ยวสักพักค่อยไปดูครับ
นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีเพื่อนเกษตรครับ นี่ครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านทำนบตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่มาชม สวนมอนนะครับของเฮียโอสุรินทร์นะครับผม เฮียโอนะครับเกษตรอินทรีย์สุรินทร์นะครับดูว่ามีความพิเศษยังไงนะครับ ทุกท่านอาจจะบอกว่า สวนมอนเนี่ยเป็นสวนที่ธรรมดานะครับแต่ว่า สวน ของเฮียโอเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับเฮียโอนะครับว่ามีความพิเศษยังไงนะครับผมสวัสดีครับเฮียโอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเฮียแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมเฮียโออิซีสุรินทร์ครับ
ครับผม
ครับผมก็ กำลังจะมาเก็บดอกกระเจียว <laughs> วันนี้ฝนตก
ครับผมมัน
ไอ้ฝนตก
ฝ่าฝนมาเลยเนาะ
ฝ่าฝนมาเลยครับ
ครับผม อันนี้คือสวนหม่อนใช่ไหมครับเฮีย
ครับครับเสือหม่อนแต่ข้างล่างผมก็ปลูกกระเจียวครับ
ครับผม
เป็นกระเจียวเห็นไหมอันนี้ต้นพันธุ์อันนี้คือหลังจากเราเก็บแล้ว
ครับ
มันก็จะออกมาเป็นต้นอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ
อันนี้คือสิ่งพิเศษ
ครับผมจะทำให้มีกิจกรรมในร่องหม่อนอย่างเช่นข้างล่างผมปลูกกระชายเนาะเวลาขุดกระชายก็เท่ากับการพรวนดิน
ครับผม ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเวลาใส่ปุ๋ย ทั้งหม่อนทั้ง ทุกอย่างที่มันอยู่ในนี้มันก็ได้ประโยชน์นะฮะ
ครับผมก็คือได้ประโยชน์ทั้งหม่อนแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งกระเจียวด้วยใช่ไหมครับผม
ครับครับ เนี่ยมาทางนี้ครับอันนี้นี่กระเจียวเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะ มันจะโผล่มาผมจะกลบฟางนะฮะ ครับ
อ๋อก็คือนี่กลบฟางไว้
ครับผม ฟางครับ
ผมฟาง
ครับ กว่าจะได้อินทรีย์วัตถุขนาดนี้
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาผมกลบมา ปีนี้เป็นปีที่7แล้วครับ
ที่เริ่มปลูกกระเจียวใช่ไหมครับ
เริ่มปลูกหม่อนมัลเบอรี่ฮะนะข้างบนเนี่ยกำลังหามครับ
อ๋อ ครับ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะเก็บได้นะฮะนี่ลูกมัลเบอรี่ครับ
ก็คือเราเอาไปแปรรูปเองใช่ไหมครับเอง
ครับไปแปรรูปก็จำหน่ายผลสดที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
ครับผมโอ้ดี
เป็นผลสดครับ
มากๆนะครับ
ครับเดี๋ยวดูกระเจียวฮะกระเจียวก็มีเรื่อยๆฮะผมปลูกตลอดแนวเลยครับ
ถือว่า ครับผม
แต่เนื่องจากว่าเราเก็บทุกวันเนี่ยเห็นไหมครับ
ครับผม
เนี่ย
อันนี้คือกระเจียว
นี่ ทางนี้ดอกใหญ่ครับ
ครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวเท้าความให้พี่น้องเราฟังหน่อยครับเฮีย เฮียมีความคิดยังไงถึงมาปลูกกระเจียวเนี่ยครับ
อ๋อกระเจียว มันเป็นนี่มาดูตรงนี้ มันเป็นของป่าหายากครับ
ครับ
เห็นไหมครับสวยไหมครับอวบเป็นของป่าหายากครับแล้วก็ แต่ก่อนอ่ะถ้าทานดอกกระเจียวต้องไปหาที่ป่าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเฮียโอได้มาปลูกที่นี่ได้ปีที่4นะฮะ
ครับผม ปีที่สี่
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เนี่ยดอกเนี่ยตีไปดอกละ2 บาท 3 บาทนะครับ
ดอกละ2 บาท 3 บาทเลย
ครับผมครับ <laughs> ถ้าเป็นกิโลก็กิโลละ200ครับ
ถ้าเป็นกิโลล่ะครับถ้าคิดเป็นกิโล กิโลละ200
ครับครับ <laughs> พอดีฝนตกรีบเก็บนิดหนึ่งมัน
ครับผม ครับผม
ครับ
ก็คือ อยากปลูกของหายาก
ครับพวกนี้หายากครับ
ของธรรมชาติที่เราเคยเก็บเมื่อก่อนนะเนาะ
ครับ ผมปลูกบนกับกระชายฮะกระชายก็อยู่ในนี้แต่ก่อนปลูกกระชายพยายามรื้อกระชายเพื่อปลูกกระเจียวแต่ปรากฏว่า
ครับผม
กระชายเนี่ยเหลือหัวนิดเดียวมันก็โผล่มาใหม่ มันเป็นอย่างนั้นครับ
ครับผม
เท่ากับว่าเฮียโอได้ฝังทองคำ ใต้ร่องหม่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
มันอยู่กับเราได้ตลอดนะฮะเพราะว่า มันเอาออกไม่ได้
ครับ
น้ำนะครับ อันนี้เก็บมาแล้วประมาณเกือบเดือนนะฮะ
ครับผมแล้วกระเจียวเนี่ยเฮียปลูกมากี่ปีแล้วครับนี่
กระเจียวผมปลูกมา4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
ครับ แต่
ผลตอบรับเป็นยังไงครับกระเจียว
กระเจียวไม่พอขายครับ
ไม่พอขาย
มีเท่าไหร่ไม่พอขาย
เขาจะออกช่วงไหนเนาะเฮีย
ก็ออกช่วงความชื้นสัมผัสพอดีใช่ไหมฮะ
ครับผม
ความชื้นสัมผัสพอดีช่วงประมาณฝนแรก
ครับผม
ประมาณเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภามีนาเมษาพวกเนี้ยแต่อันนี้มันตกช้า
ครับ
อันนี้ฝนเพิ่งตกมันเพิ่งออกช้านิดหนึ่ง
ครับผม
แต่เฮียโอเก็บมาประมาณเกือบเดือนแล้วครับ
ครับอ๋อที่นี่ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับนี่เป็นอย่างนี้
นี่คือกระเจียวกระเจียวเขาเรียกพันธุ์อะไรครับนี่กระเจียว
คือ อันนี้กระเจียวพันเจียวป่า
กระเจียวป่ากระเจียวขาวเราเนี่ยเนาะ
พัน เจียวขาวครับ ครับหรือทั่วไปก็เรียกดอกดินครับ
ดอกดิน
ครับนี่ดอกดิน
อ๋อ
ดอกสวยมากครับ
ครับผม
ของผมสะอาดนะครับ
ครับผม
เวลาเก็บเนี่ยผมจะพยายามทนุถนอมคือเราทำความสะอาดจากนี้ไปเลย ไปอีกทีก็จะได้ไม่ต้องแต่งใหม่
ก็คือทำความสะอาด
ใช่ครับเวลาเรียงก็คือ นะฮะดอกหัวก็ไปทางเดียวกันนะครับ
ครับผม
ท่านสังเกตเห็นไหมว่านี่อันนี้คือกระชายนะครับ นี่กระชายกำลังโผล่มาครับนี่กระชาย
กระชาย หัวเขาจะสีแดง
ใช่ครับมันสีแดงเดี๋ยวมาเอาให้ดูก็ได้
ครับผม
นี่กระชาย นะครับ
อืม
นี่อย่างเงี้ย นี่เหมาะสำหรับจิ้มน้ำพริก ไปถึงล้างน้ำดีๆก็ไปจิ้มน้ำพริกได้จิ้มแจ่ว
กระชาย อันนี้ก็ขายได้แล้วใช่ไหมครับนี่
อันนี้ถ้าอย่างนี้ผมจะมัดเพื่อไปขายเป็นผั
อื
กจิ้มน้ำพริกครับ
มครับผม
อร่อยมากเป็นสมุนไพรครับ
ครับผม
อันนี้เฮียโอ๊คได้ฝังกระชายเต็มพื้นที่นะฮะ
ครับผมเดี๋ยวเฮียช่วยบอกเกษตรกรเราหน่อยว่า ดินต้องเป็นดินยังไงนะครับความชุ่มชื้นหรือ การให้น้ำนี่ต้องสำคัญไหมครับพวกปลูกกระเจียวปลูกกระชายเนี่ยครับ
จริงๆแล้วเป็นพืชที่ง่ายมากครับ
ครับ
คือมาฝังทิ้งไว้แค่นั้นเองเฮียบอกตรงๆมาฝังทิ้งไว้ที่เหตุผลที่มาปลูกใต้ร่องหม่อนก็คือ
ครับ
เนื่องจากว่า เวลาเรามาสวนหม่อนเราจะได้มีกิจกรรม
ครับ
วันนี้ สมมติว่าแม่ค้าขนมจีนบอกเฮียช่วย ไปขุดกระชายให้หน่อยสัก2 กิโล
ครับ
จะมีงานที่ต้องใช้ขนมจีน
อืม
ผมก็มาสวนก็มาขุดพอขุดตรงนี้ปุ๊บ
ครับ อืม
ขุดเอาไอ้กระชายออกมันก็เป็นหลุมใช่ไหมฮะเป็นหลุมมันเป็นเหมือนการพรวนหม่อนภายในตัวแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่พอมาใส่ปุ๊บ
ครับ อืม ครับผม
หม่อนกับกระชายกับกระเจียวมันก็แบ่งกันไปกินปุ๋ยใช่ไหมอันนี้เนี่ยโผล่มาเยอะแยะไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
ครับผม อืม
แต่ธรรมชาติของมันเฮโออยู่มาจนเฮโอจนรู้เลยว่า กระเจียว หลังจากออกดอกมันก็จะออกเป็นต้นอย่างนี้
ครับ
แล้วหลังจากกระเจียวออกประมาณ2
อืม
อาทิตย์ กระชายมันก็ออกตามมาเห็นไหมฮะ
ครับผม
กระชายมันจะออกมาแดงๆแต่กระเจียวเนื่องจากว่าหลังจากออกดอกมันถึงจะแทงยอดมาเหมือนแบบนี้เห็นไหม
อืมเขาจะออกดอกก่อนเขาถึง
ใช่ครับออกดอกก่อน
ครับผมโอ้นี่ครับพี่น้องท่านไหนครับ
ครับ <laughs> นี่ทางนี้ทางนี้นะ
พี่น้องท่านไหนนี่
เนี่ยไม่ใช่น้อยๆครับเนี่ยเห็นไหม
ครับ อืม
คือเหตุผลที่ไม่ต้องแหวกหาเพราะอะไร
ครับ
พอมัน กระเจียวสมบูรณ์ปุ๊บ มันก็จะโผล่ขาวๆมาอันนี้คือดอกที่สมบูรณ์แล้ว
อืม อืมสวยมากครับโอ้
เห็นไหมครับ เนี่ยใหญ่ไหมครับ นี่ครับ <laughs> ของแท้เลยครับ
อื ม
อันนี้เนื่องจากว่าฝนตก
ครับ
ถ้าฝนตกดอกมันจะสวยดอกมันจะอูมมากเลย
ครับผม
ก่อนหน้านี้แห้งอะแห้งแล้งแต่ก็ยังเก็บได้วันละ
อืม ครับผม
5-6 โล7 โล
อืม
ช่วงนี้นะครับ
ครับผม
เนี่ย
อืม
7 ดอก 20
7 ดอก 20
ใช่ครับ7 ดอก 20
โอ้โห นี่เฮียมองไกลเลยนะครับนี่มอง
<laughs>
ถึงแบบ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจเลยนะครับนี่
ก็ เฮียพยายามเอาของป่านะแล้วก็
ครับ
ที่ชาวบ้านเขาหลงไหลมันหาทานยาก
อืม
แล้วก็เอามา สวมมงกุฎแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อจะขึ้นห้าง
ครับผม
มันก็จะได้ไปอยู่ในตลาดพรีเมียมเพราะฉะนั้นื
อ ม
มันอยู่ที่เราจัดการครับ
ครับผม
เห็นไหมผมทำสะอาด เนี่ยเดินเดินถ้าคนไม่สังเกตไม่รู้เห็นไหมครับสวยไหมครับ
อืม ครับผม
เนี่ยเห็นไหมครับ
ทุ่งดอกกระเจียวใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ยเป็นทิวแถวเลยครับเนี่ยท่านซูมใกล้ๆเนี่ย
อืม ครับผม
มันไปทางนู้นเห็นไหม
นี่ครับโอ้สวยๆนะครับ
นี่ครับ
ก็ขึ้นตามต้น ใต้ต้นหมอนเนาะ
ครับต้นหม่อนครับ
โอ้นี่เขาท่านี่เห็นว่าเฮียเคยห่อข้าวไปเก็บดอกกระเจียว
ครับ ใช่ครับ แต่ก่อน ตอนเป็นเด็กอ่ะ คุณพ่อพา ห่อข้าวไปแต่เช้า
ครับ
เข้าป่า
อืม
ไปหากระเจียว
ครับ
จนถึงเที่ยงอ่ะเหงื่อแตก
อืม
ได้ประมาณ10 กว่าดอก
ได้10 กว่าดอก
ครับ แล้วก็พวกเก็บพวกยอดผักติ้วผักอะไรมาด้วยมันก็ประมาณนั้น
อืม ได้10 ดอกนี่ก็ดีใจแล้วเนาะสมัยเมื่อก่อน
ใช่ครับ ท่านสังเกตไหม
ครับ
พอเรามองผ่านปุ๊บมันจะเห็นขาวๆเรามาแล้ว
อืมเราจะเห็นชัดเจน
เราได้ลุ้น
อืมครับ
เห็นไหมครับ การเก็บกระเจียวนอกจากทำความสะอาดแล้ว คนเก็บเนี่ยต้องสุภาพ
ครับผม
ต้องคุกเข่าเก็บ
<laughs> ตอนคบกับพวกเขา
ครับผมครับ
นี่ครับโอ้มองไปไหนก็มี
นี่ครับเนี่ยสวยไหม
พื้นที่กี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้ประมาณเกือบ2 ไร่ครับ
เกือบ2 ไร่
ครับ
ครับผม
หม่อนมัลเบอรี่ 1,250 ต้น
1,250 ต้น
1,250 ต้นถ้าให้ออกทั้งหมดเนี่ยรอบหนึ่งประมาณ3 ตันฮะ
3 ตัน
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ท่านตีไปต้นหนึ่งประมาณ3 กิโล
ครับผม
ดูแค่กิ่งเดียวก็เป็นกิโลแล้ว
อืม
ลูกมันดกมากครับ
ครับผม
เป็นพันธุ์เชียงใหม่60ครับ
แล้วเรา ขายเนี่ย3 ตันนี่จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับราคา
อ๋อ 3 ตันก็ตีไปกิโลละ100 บาท
100 บาทโอ้ก็ถือว่าแพงกว่าข้าวอยู่นะ
ครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันจะอยู่ที่ การเก็บผมต้องจ้างเขาเก็บกิโลละ30
อืม
บาท
อ๋อคือ ก็คือเราจะได้อยู่ที่70 บาท
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็ ครับเอาไปแปรรูป
ครับ
ส่วนหนึ่งมันเยอะเนื่องจากมันเยอะส่วนหนึ่งเราก็ขาย ขายผลสด
ครับ
ขายผลสดก็ได้เป็นค่าจ้างคนงาน นอกนั้นเราก็เอาไป แปรรูป
ครับผม
แปรรูปได้หลายอย่าง ทำแยมทำน้ำสกัดเข้มข้น ทำแยมทำไวน์ฮะ
ครับผม
ครับ
กระเจียวนี่เฮียเก็บทุกวันเลยไหมครับนี่
เก็บทุกวันครับ
เก็บทุกวันตอนเช้าเนาะ
เก็บเป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนโอ้โหเนาะ
ครับ ก็ยังมีสังเกตดูว่า
อืม
แถบ นี้มันจะออกหลังเพราะว่าถ้าออกหลังเนี่ยต้นยังไม่ค่อยมี
ครับผม
ไอ้ส่วนด้านนู้นที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือ หลังจากเก็บดอก
อืม
หลังจากเก็บดอกมันก็จะมี ต้นนะฮะ
ครับผมโอ้เนี่ย
เนี่ย อันนี้ต้นกำลังโผล่มาครับเนี่ย
ครับ
ต้น
อืม
กำลังโผล่มา
นี่ครับ
หลังจากนี้ประมาณเกือบเดือนนะฮะผมจะมีพันธุ์ กระเจียวจำหน่ายนะครับ
อืม
ผมขายต้นละ2 บาท
ต้นละ2 บาท
ต้นละ2 บาทนี่ต้นใหญ่นะครับ
ต้นใหญ่
ครับต้นใหญ่สมบูรณ์
ครับผม
พร้อม
พร้อมปลูก
ใช่ครับพร้อมปลูก คือนี่ไหมถ้าคนไม่สังเกตไม่รู้
ครับ นี่ครับโอ้
นี่ขาวๆคือถ้าคนไม่รู้ก็
นี่คือดอกกระเจียวนะครับ
มองไม่ออกว่ามันคือกระเจียว
สามารถทำรายได้ได้เลยเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
เฮียโอ้ใครที่สนใจครับนี่ติดต่อมา เอาต้นพันธุ์กับเฮียได้ครับ
ครับ ครับได้เลยครับ
ต้นละ2 บาทนะครับ
ก็ตอนนี้ขายทางออนไลน์ก็มีคนจองประมาณ10,000 กว่าต้นแล้วครับ
นี่ครับ
แต่ไม่ต้องกลัวครับผมมีประมาณ <laughs> เกือบ หลายหมื่นต้นฮะที่นี่นู่น
ครับผม
ท่านเห็นไหม นี่
นี่ครับ มาชมนะครับ นี่คือ พืชชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าพืชเนาะเฮียเนาะ
พืชป่า
พืชป่าเนาะ
ผักป่าหายาก
พืชชนิดหนึ่งที่สามารถทำรายได้ได้อย่างดีเลยนะครับนี่
ครับ
ครับโอ้
เป็นพืชฤดูกาลครับ
ครับเป็นฤดูกาลเนาะ
ครับ
นี่ครับ ดอกละ2 บาท
ครับ
ครับผม7 ดอก 20
<laughs> ครับผม
ครับผมโอ้อันนี้ไม่ใช่ธรรมดาขึ้นห้างเลยใช่ไหมครับนี่
ขึ้นห้างครับขึ้นห้าง
ใครที่
แต่แถวบ้านเนี่ยเขาแย่งกันครับ
ครับคือไม่พอแล้ว
แย่งกันก็คือส่วนหนึ่งอะผมต้องขยักไว้ขายที่ห้างเพราะว่าที่ห้างเนี่ยมันเป็นตัวชูโรงซึ่งไม่มีใครมีครับ
ใช่ครับ
ซึ่งไม่มีใครมีแล้วก็
มีแต่ว่าน้อย
ครับ
ก็ไม่สามารถขึ้นห้างได้เนาะ
ของเฮียโอ๊คก็มี
ครับผม
กระเจียวที่ขึ้นชื่อแล้วก็ผักสาบครับผักสาบผมปลูกหลังบ้านครับ
ผักสาบเนาะ ครับผมเดี๋ยวก็รอเขาไปดูผักสาบอีกทีนึงเนาะเฮียเนาะ
ครับเดี๋ยวสักพักค่อยไปดูครับ
นี่ครับเดี๋ยวตอนนี้คือมาเก็บ
พอดีวันนี้ฝนตกก็เลย
ครับผม เย็นดีเฮีย <laughs> ถือว่าให้ความเย็นอันนี้มากับฝนนะครับ
ความเย็นโอ้วันนี้โชคดีนะ
ครับ
มากับบ่าวพง แสดงว่า โชคดีมากเลย
โชคดีชุ่มฉ่ำ
ทำให้ ชุ่มฉ่ำ
ครับผม
เนี่ยท่านมองเห็นไหมว่าตรงนี้มีแต่ผมรู้นะเห็นไหม
ครับ ครับผม
นิดเดียวเห็นไหม
นี่ครับง่ายๆนะครับ
นี่ ถ้าคนไม่รู้ก็ ต้องสังเกตครับ ผมมองปราดเดียวผมรู้เพราะว่าผมมาสวนทุกวัน นี่ทางนี้ด้วยเห็นไหม
ครับผมก็คือ เก็บจนชิน
เก็บจุดจริง
มันจะมองง่ายสังเกตง่ายก็คือเขาจะสีขาวเนาะ
ใช่
ครับผม นี่ครับ ธุรกิจเป็นอย่างดีนะครับขายดอกกระเจียวนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเราเริ่มปลูกก็คือปีหนึ่งสามารถ
ก็เป็น ถ้าเอาต้นผมไปปลูกเนี่ยปีหนึ่ง
ครับผม
ก็สามารถ ออกดอก นะครับถ้าประสบการณ์นะฮะแต่ถ้าปลูกด้วยเหง้า
ครับ
ปีแรกก็ยังจะน้อยอยู่
ครับผม
โทรศัพท์ครับ 080 839 359 594 ครับ
ครับผม ครับผมใครสนใจสั่งจองหรือใครสนใจอยากมาศึกษาในเรื่องของการปลูกกระเจียวก็โทรมาหาเฮียโอได้
ครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับผมครับผมครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณเฮียโอมากๆนะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ